รถเก๋งบ้านๆนะคะ เป็นรถเก๋งมือสองค่ะ ให้ท่านได้รับชมและจับจองกันนะคะ รถบ้านแท้ค่ะ Toyota Vios ปีศูนย์เก้า นะคะ เครื่องยนต์เบนซินเดิมๆ เกียร์ออโต้นะคะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้งานค่ะ ราคา หนึ่งแสนแปดพัน บาท สนใจเจรจาต่อรองกันได้หน้างานนะคะ ภาษี หกแปด ค่ะ เล่มครบพร้อมโอน มีกุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งคันนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างเป็นไฟฟ้านะคะ ช่วงล่างดีวิ่งทางไกลได้ค่ะ รถก็ได้แบบเดิมๆนะคะ เดิมๆค่ะทุกท่าน พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ รถอยู่แถวรังสิตค่ะ ปทุมธานีนะคะ คันนี้ หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะคะ สนใจติดต่อผู้ขายค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถค่ะ เน้นติดต่อเจรจาโดยตรงนะคะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ